ครั้งนี้มันอาจจะเป็นสงครามครั้งสุดท้าย นี่อาจจะเป็นโอกาสแรก หลังจากที่เราอยู่ในพายุมา ยี่สิบ กว่าปีพี่น้องครับ ผมอยู่ในพื้นที่ในภาคอีสาน นี่เป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ เริ่มพูดขึ้นมา ผู้เฒ่าผู้แก่ได้พูดกับผมว่า ด็อกเตอร์ พ่อใหญ่เก่งอีหลีอยู่บ่ คนอีสานผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มถามคำถามว่าเก่งจริงเหรอ ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อีสานนี่เขาแยกไม่ออกระหว่างพระเจ้ากับทักษิณ ตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่พระเจ้าหรอกเก่งจริงหรือเปล่าวะ เห็นไหมทุกคนเริ่มถามคำถามจากที่เมื่อก่อนนี่ถ้าพูดอะไรเกี่ยวกับคดีทักษิณยิ่งลักษณ์มีแต่บอกเลยใส่ร้ายใส่ร้ายใส่ร้ายถูกยัดเยียดถูกใส่ร้าย ตอนนี้เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่คน ตามบ้านนอกบ้านนาเริ่มขึ้นมาโอ้ยแสดงว่ามันทำจริงนะเว้ยนี่ แสดงว่าไปโกงเขาจริงนะนี่ มันถึงเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม แม้แต่พรรคก้าวไกลไปหลอกเขาจะจะว่าจะให้ สามพัน ไปหลอกโน่นนี่นั่นพอมาบอกเจตนารมณ์ว่าจะเล่นแต่หนึ่งหนึ่งสองเลยบอกเลยคนอีสานเขาปฏิเสธเลย ข่อยบ่เคี้ยวน้ำข่อยบ่ได้อยากยากน้ำเพลินไม่มีใครเดือดร้อนเพราะสถาบันเลยสักคนพรรคก้าวไกลเนี่ยล่มสลายเองส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องเรียนครับ นี่อาจจะเป็นโอกาสแรกและอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้มีความจำเป็นจริงที่จะต้องตีแผ่ที่ต้องเดินออกไปพูดชี้แจงให้ประชาชนเห็นครับ มันไม่มีครั้งไหนอีกแล้วครับที่ชาวบ้านคนธรรมดาคนที่ไม่เคยคิดจะกล้าจะลุกขึ้นมาสู้อะไรเริ่มตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยมันเก่งจริงไหม ทักษิณเก่งจริงเหรอพรรคเพื่อไทยโกงจริงหรือเปล่าเขาทำอะไรกับพวกเราจริงๆเหรอเพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้นี่จังหวะมินเมเต็มทีครับถ้าถอดใจถ้ายอมแพ้ตอนนี้ ไม่นานครับเขาก็ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อล้างสมองชาวบ้านกลับไปใหม่อยู่ดีตอนนี้เขาเพลียงพล้ำครับ ได้มาเจอกับพี่น้องเราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็คิดว่าพวกเราทุกท่านก็ต้องมาช่วยกันนะครับทุกคนก็ต้องลุกมาขึ้นมาช่วยกันนี่มันเป็นโอกาสแรกและอาจจะเป็นโอกาสสุดท้าย ซึ่งเราต้องทำให้ได้เท่านั้น